สวัสดีครับ ผมจะมาพูดถึงเสียง ตัวเลขจำนวน ที่ พูดถึงกันในการ จัดตั้งรัฐบาล จะบอกว่า ตัวเลขบ่งบอก ถึงอะไรบ้าง คือจะมองว่า ฝ่ายเนี่ยเป็น เหมือนอ่าพูดง่ายๆเล่นเล่นเกมการเมือง ว่าถ้า แก้มาตราหนึ่งสองจะไม่ยกมือให้ รวมถึงสวบางคนที่บอกว่าจะแก้หนึ่งหนึ่งสองก็ไม่สนับสนุนไม่ยกมือให้ และหลายอีกหลายหลายคนที่จะไม่ยกมือให้ <coughs> มองแต่ตัวพรรค แต่ไม่ได้มองถึงประชาชน ผมก็เลยอยากจะบอกว่า ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งห้าสิบสองล้านคน มาเลือกตั้งสามสิบเก้าล้านคนถ้าตีเป็นตัวเลขกลมๆก็สี่สิบล้านอีกสิบสองล้านไม่ได้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ฉะนั้น กลุ่มที่ไม่ได้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเรา ไม่สามารถโอนเอียง คะแนนคะแนนไปให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ เราให้คนละครึ่งเลย อีกสิบสองล้านคนคนละหกล้านเสียง ฝ่ายที่แพ้หกล้านเสียง ฝ่ายชนะหกล้านเสียง ทีนี้มาดูฝ่าย ชนะกัน อย่ามองแต่ก้าวไกลว่าแค่สิบสี่ล้านเสียง ตอนนี้ฝ่ายประชาธิปไตยรวมกัน ยี่สิบสี่ล้านเสียง ยี่สิบสี่ล้านเสียง บวกอีกหกล้านเป็นสามสิบล้านเสียง ฝ่ายแพ้เลือกตั้ง สิบล้านเสียง บวกอีกหกล้านเสียงที่ไม่ไม่ได้มาใช้สิทธิ์อีกหกล้านเสียงก็เป็นสิบหกล้านเสียง สิบหกล้าน บวกสามสิบล้าน สี่สิบหกล้านเสียง ใช่ไหม สี่สิบหกล้านเสียง ก็เหลืออีก เท่าไหร่ สี่เหลืออีกหกล้านเสียง หกล้านเสียง ที่ ได้ เพื่อไทยก้าวไกลได้อันดับสองอันดับสามหรือสี่ โดยเฉลี่ยผมมองว่าให้อีกคนละครึ่งเท่ากับอีกสามล้านเสียง สามสิบล้าน บวกอีกสามล้านเสียง เพื่อไทยก้าวไกลได้อีก สามสิบสามล้านเสียง จากทั้งหมดห้าสิบสองล้านเสียงทั้งมีสิทธิ์เลือกตั้งและไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง เอ้ยไม่ใช่ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งและ ไม่ได้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ไม่ได้เลือกเพราะพรรคเพราะหล่อแต่เลือกที่นโยบาย มีการดีเบตพูดนโยบายอยู่แล้วเขาเลือกที่นโยบายฉะนั้นการที่จะบอกว่าคนไทยทั้งหมดไม่ต้องการแก้หนึ่งหนึ่งสอง รับไม่ได้ไม่ยกมือให้ ผมก็ฝากไปแชร์ถึงฝ่ายที่จะจัดตั้งรัฐบาล ฝ่ายที่จะได้มาเป็นฝ่ายค้าน ฝากถึงสื่อสรยุทธชูวิทย์เอ่ย โหนกระแส หรือสื่อช่องไหนก็ตาม พี พี ที วี ประชาชนเลือกเพราะนโยบาย ฉะนั้น สามสิบหกล้านเสียง ต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ มาตราหนึ่งหนึ่งสอง สามสิบหกล้านเสียงต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหนึ่งสอง อันนี้เราแบบแฟร์ๆครับ ไอ้ที่ ไม่ได้มาใช้สิทธิ์กับ ไอ้ที่ขาดเกินอ่ะ อย่าลืมว่าก้าวไกลก็ได้ที่สองเพื่อไทยก็ได้ที่สองหรือว่าก้าวไกลได้ที่สามเพื่อไทยก็ได้ที่สาม ฉะนั้นตั๋วเฉลี่ยออกแล้วน่ะ สามสิบสามล้านเสียงน่ะพร้อมจะให้แก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง คุณบอกว่าเป็นที่หวงแหนของปวงชนชาวไทยแล้วประชาชนที่ลงเนี่ย ไม่หวงแหนใช่ไหม คุณจะดำเนินคดีทั้งสามสิบสามล้านคนไหมว่าไม่หวงแหน ดำเนินคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหม ฉะนั้น เป็นมติของประชาชนสามสิบสามล้านคนว่าจะแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองแต่แต่ผมบอกว่าแต่นะครับ มันมีอดีตที่เคยขัดแย้งกัน อย่าลืมว่าในเวทีปราศัย ติ๊กว่าไงยกเลิกกับแก้ไข ซึ่งบอกว่ายกเลิก ฉะนั้น คนที่เลือกก้าวไกลสิบสี่ล้านเสียงน่ะมีประสงค์ต้องการยกเลิกนะครับ ไม่ใช่คนไทยทั้งหมดที่ว่าหวงแหน ไม่ให้แก้ไข ไม่ให้ยกเลิก ทีนี้ส่วนเพื่อไทย จะมองย้อนกลับไปในอดีต ยังไม่เล่า แต่เอาสั้นๆว่ามันมีปัญหากับกลุ่มสถาบันกับกลุ่มเสื้อแดงที่ที่อยู่ฝั่งเพื่อไทย ฉะนั้นมันก็มีสิทธิ์ที่ว่ามากกว่าสิบสี่ล้านเสียง ถ้าตีโดยรวมทั้งหมดสามสิบสามล้านเสียงต้องการให้ยกเลิก มาตราหนึ่งหนึ่งสอง จะแก้ไขหรือยกเลิกฉะนั้น ฟังให้ดีนะครับสว ฝ่ายที่จะเป็นฝ่ายค้านภูมิใจไทยพลังประชารัฐ รวมไทยรักษาชาติ คนสามสิบสามล้านคนต้องการยกเลิกหรือแก้ไขหนึ่งหนึ่งสอง คุณจะบอกว่าเป็นที่หวงแหนของคนไทย ถ้าหวงแหนจริงอ่ะคนไทยต้องไม่เลือกสองพรรคนี้ ถึงสามสิบสามล้านเสียง ถ้าหวงแหนจริงอ่ะคนไทยต้องไม่เลือกเลย ว่าจะไม่แก้ไข เป็นนโยบายที่ออกมาแต่คนไทยเลือก สามสิบสามล้านเสียงเลือก เข้าใจตามนี้นะครับ